ตอนความรักสีเลือดหมู เด็กชายคนหนึ่งถูกนำส่งโรงพยาบาลเพราะมีรอยช้ำทั้งตัว
เฮ้ย
คุณหมอได้บอกว่าเด็กชายเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวขั้นรุนแรง จากนั้นเขาเข้าห้องปลอดเชื้อเพื่อทำการรักษามะเร็ง ลูกชายของเธอต้องการเกล็ดเลือดเพื่อมีชีวิตรอดต่อไป แต่ทว่า การหาผู้บริจาคมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม่ของเด็กวิ่งไปทั่วโรงพยาบาลเพราะเธอหวังอย่างยิ่งว่าเธอจะสามารถหาผู้บริจาคสักคน
แย่จังเลยอ่ะเขาต้องรีบถ่ายเลือดซะด้วย
นาทีชีวิตของเด็กชายน้อยลงทุกที แต่ว่าขณะที่แม่เด็กเริ่มท้อ ได้มีพยาบาลคนหนึ่งนำข่าวดีมาบอกเธอ เธอบอกถึงศูนย์รับบริจาคเลือดแห่งหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าสถาบัน Star of the World
ขอโทษนะคะที่นั่นน่ะเออใช่
ที่นี่เองที่คุณแม่หาคนบริจาคเลือดให้กับลูกชายเธอได้ วันหนึ่งผู้บริจาคเดินทางมาเยี่ยมแม่ของเด็ก นั่งรอเขาใกล้ห้องลูกชายพร้อมกล่องของขวัญเล็กๆกล่องหนึ่ง เธอรอเขาอยู่หลายชั่วโมงแต่ไม่ว่ารอนานแค่ไหนผู้บริจาคคนนั้นก็ไม่โผล่มาให้เห็นแม้แต่เงา หลังจากนั้นแม่ของเด็กชายกลับมาที่ห้องของลูกด้วยความคับข้องใจ แต่ว่าตอนนั้นลูกของเธอกำลังนอนให้เกล็ดเลือดจำนวนมากอยู่ในห้อง จากนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ผู้บริจาคโทรมานั่นเอง
ลูกคุณปลอดภัยใช่ไหมครับ
ฉันกำลังรอคุณอยู่ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อันที่จริงผู้บริจาคคนนี้หรือเทวดานิรนามคนนี้มาเยี่ยมพวกเขาหลายครั้งแล้ว เขาขอทำความดีอย่างเงียบๆโดยไม่รับสิ่งใดตอบแทน แม่ของเด็กได้รอคอยผู้บริจาคที่ไม่เคยเห็นหน้า แต่ที่โรงพยาบาลมีคนมากมายการมองหาใครสักคนจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ตอนนั้นเองมีพยาบาลคนหนึ่งนำกระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆมาส่งให้เธอ ข้อความในกระดาษมีอยู่ว่า
ผมเป็นใครนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือ ตัวผมรักลูกของคุณ พอๆกับที่คุณรักเขา
หลังจากนั้น เมื่อเธอกลับมาที่ห้อง เธอก็ได้เห็นความรักของเทวดา ค่อยๆไหลไปตามสาย เข้าไปในร่างของลูกชายของเธอ